องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คุณสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะ สิ่งแรกเลยก็คือการลงมือทำนะคะ ถ้าวันนี้เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว เราได้ลงมือทำแล้วนะคะ แต่การที่เราลงมือทำนี้ไม่ใช่ว่าทำแบบ ไม่ทำแบบไม่มีพลังทำไปงั้นๆทำเพื่อที่ว่า อยากจะสำเร็จให้เร็วแต่ว่าเราทำน้อยกว่าที่เราเป้าหมายเราตั้งไว้นะคะ เราก็จะต้องทำให้มันคู่ควรกับสิ่งที่เราอยากจะได้ด้วยนะคะทำด้วยใจที่มุ่งมั่นทำได้ทำด้วยความรักความเชื่อความศรัทธาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทำไปวันๆทำไปแค่นั้นแหละให้มัน ผ่านพ้นไปแบบนี้นะคะ ถ้าเราทำด้วยใจทำด้วยแบบความรู้สึกที่รักจริงๆ เราจะมีความรู้สึกว่าเรายิ่งทำเรายิ่งรักเรายิ่งชอบนะคะค่ะและก็สิ่งที่สองเลยนะคะ เราจะต้องมีพลังใจที่เข้มแข็งค่ะ เพราะว่าการที่เราอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ ยิ่งคนที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว ใหม่ๆก็ตามนะคะ หรือว่าทำมาสักพักแล้วนะคะ พลังใจมันอ่อนแอมากๆค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องราวมากระทบใจเรานะคะ เราจะมีความรู้สึกว่า ท้อแท้ค่ะ แต่ว่าไม่แพ้ไม่ยอมถอยนะคะทำต่อไปค่ะ ถ้าเราไม่มีพลังใจที่เข้มแข็งนั้นนะคะ เราก็จะล้มเลิกกลางทางแน่นอนค่ะ หรือบางคนอาจจะล้มเลิกตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สามเลย คุณจะต้องมีวิธีคิดที่เด็ดเดี่ยวด้วยนะคะ เลือกความคิดที่ทำให้คุณก้าวไปต่อข้างหน้าเท่านั้นนะคะ และไอความคิดหนึ่งที่คุณควรที่จะทิ้งมันไปเลยคือ ความคิดที่มันฉุดพลังคุณนะคะ เวลาที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะคอยบอกคุณว่าจะทำทำไมเพื่ออะไรอะไรประมาณนี้มันจะมีค่ะเสียงเล็กๆในหัวของคุณนั้นนะคะ และถ้าเรารู้ว่าเราเผลอคิดถึงสิ่งนั้น ถ้าเราเอาแบบเอาใจไปร่วมกับมันนะคะ ยิ่งอยู่ไปมันจะยิ่งพาให้คุณล้มเลิกแน่นอนค่ะ เราจะรู้ตัวของเราเองว่าความคิดไหนที่มันเพิ่มพลังให้กับเรา ความคิดไหนที่มันจุดรั้งพลังเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่สี่เลยค่ะ วันนี้การที่คุณจะสำเร็จบนโลกออนไลน์นั้นนะคะ คุณไม่ใช่ว่าแค่อยากสำเร็จนะคะ คุณจะต้องปรารถนาอย่างแรงกล้าค่ะ ถ้าเราพูดบอกว่าแค่ปรารถนามันก็จะรู้สึกเฉยๆใช่ไหมคะ ดังนั้นและคำว่าปรารถนาอย่างแรงกล้านี่มันจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องสำเร็จแน่นอนแบบนี้นะคะ มันเลยจะทำให้เราเรียนรู้พัฒนาฝึกฝน และยิ่งเราอยากจะสำเร็จเราจะต้องกลับมามองตัวเราว่า ฉันมีข้อเสียอะไร ฉันควรที่จะปรับปรุงส่วนไหนนะคะ ถ้าเราเจอแล้วเราต้องรีบ ยอมรับและปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตัวของเราค่ะ แต่บางคนมีความรู้สึกว่าเจอข้อเสียแล้วแต่ก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นตัวเรานะคะ นั่นก็อาจจะทำให้คุณไม่สำเร็จได้นะคะ อย่าแค่อยากนะคะ ถ้าเราแค่อยากเหมือนเวลาที่เราหิวข้าวนะคะ ถ้าเราอยากตั้งใจจะกินจริงๆ เราต้องหากินให้ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแค่แค่อยากกิน เรากินก็ได้ไม่กินก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ